ดูได้นะ บนโต๊ะไม่มีขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่อย่างใด เราดื่มน้ำลำไยน้ำเก๊กฮวยกันโซน
น้ำลำไยครับอันนี้น้ำลำไยครับ ชนน้ำลำไยก่อน
หันกลับมาหน่อย บนโต๊ะไม่มี ข้างๆมี
<laughs>
ไม่อยากให้น้อยเป็นประเด็นเอาน้อยออกมา
เนี่ยนนท์
อยู่ไหนนอน
อ๋อ
หืม เริ่มคล่องแล้วเนี่ยเริ่มคล่องแล้วเนี่ย
ดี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 
ออกกล้อง ออกกล้องหลายรอบเริ่มคล่องแล้วเนี่ย หืม
สวยจังพี่เมลีเอาพี่เมย์ วิวข้างหลังสวยจัง บอกวิวข้างหลังสวย
ก็ดีแล้วไงมันตาไม่ถึงมันตาเลยไง
สมหน้ามัน
อืมสมหน้า
เอาเมื่อกี้
เจ้าของดี
เหรอ
ตามัน เขอะไรอะไรเงี้ยอะไรไปที่อื่น
เอ้า วันนี้แฟนนนท์มานี่ไม่เหรอมาศาลพัทยาด้วยไม่ใช่เหรอ
อ้าวไม่รู้ค่ะ
นนท์แฟนมาเหรอ
อ๋อมันเป็นผู้ควบคุมมา คุณใช่ไหมไม่ใช่นะ นนท์เป็นผู้พามาหรือเปล่า
นนท์นำมาเลย โอ้เมีย พี่เด
เงียบกริบเลยพี่อะ
โอ้เมียพี่เด
รูดซิปปาก
เงียบกิ๊บ เดี๋ยวเป็นประเด็นดิ
สั่งอะไรอีกอะ
ภาษาญี่ปุ่นเอิ้น โทเตโมโทแล
จังหวะ
สั่งเห็ดทอดเลยมะนาว
จังหวะเข้ามา น้อง น้องจังหวะเข้ามา
ช่างวาก็มาหวัดดีค่ะ ค้าหนักรถ โอเคตอนนี้เรากินอิ่มแล้วคุยได้อยู่ เยี่ยมพวันสวัสดีค่ะ
ไอ้วุ้นเส้น อะไร
นะพี่กรณ์ถาม
ถามดิ มาแล้วมั้งนี่ไงมาพอดีเลยของคงจะเต็มโต๊ะ
ทางนี้ค่ะน้อง
อิ่มแล้วใช่ไหมข้าวผัดอะไม่มีใครกินแล้วใช่ไหม
อิ่มแล้ว
น้องครับใส่กล่อง
ใช่เพราะว่าอิ่มแล้ว
นี่ด้วยใส่กล่อง
จะบ่ายสองแล้วนะ เรากลับ
อันนี้ไม่เอาเดี๋ยวน้องเอาเนื้อไปด้วยนะ
ชั่วโมงนึงถึงไหม
หยิบให้เขาไปด้วยสิหมายถึงว่าใส่จานเดียวกันกับอันนั้นไปเลย
ผัดฉาไหมล่ะ
ฮะ เดี๋ยวทีละอัน
น้องหันมา
ยำแมงกะพรุน
เจ้าของช่องก็มาแล้ว
บ้าเหรอ อื
เจ้าของช่องครับ
หมดแล้วอ่ะ
ผู้ดำเนินรายการ
ฮะ
ผู้ดำเนินรายการ
บูดำเนินรายการ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องประกรณ์ภักดีธรรมหรือหวายไหวหวายเอาไม่ใช่นี่ผิดช่อง บ้าเหรอ
ข่าวสังคมออนไลน์
มาข่าวสังคมออนไลน์
แมงกะพรุนพัทยาเลอะมือบอก
อุ้ย
นี่เป็นไงล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกินโชว์อูดหน่อยดิพี่
โอ้โห กินโชว์อูดด้วยนะ
ใช่ใช่
เขารู้จักหรือเปล่า
อืม
ทะเลทรายมีเหรอ
เลยใช้ไม่มีหรอกแต่ว่าต้องกินโชว์ไงเขาเรียกเราว่าแมงกะพรุนไง
อ๋อ
อืม
แมงกะพรุนพัทยาอร่อยนะ
อูดเรามากินแมงกะพรุนด้วยกันนะจ๊ะ อูด
พี่เมย์เรากลับกี่โมง
อืมกินนะลองไหมแมงกะพรุนเนี่ย
ไม่เอาแมงกะพรุนพัทยาไม่อร่อย
อืม
ไม่ได้จิ้มมันจะไปอร่อยได้ไง มันต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อนเนี่ย
จิ้มไปแล้วเมื่อกี้ผมจิ้มแล้ว
ไม่ไอ้น้ำจิ้มมันก็มันมีน้ำจิ้มมันมีน้ำจิ้มมันนะนะ
มี
แมงกะพรุนนะ
แต่นี่มันผัดน้ำมันงา
ถ้าไม่จิ้มไม่เผ็ดแล้วมันก็ไม่อร่อย
อร่อยเนาะแมงกะพรุนหายากนะ
ไม่อยาก
จะใช้นี่เอาว่องเรือไปไม่กลัวไม่มี
แมงกะพรุนนะ
เด้งดึงนี่
อืม ไอ้มันพูดยังไม่ค่อยออกอ่ะ
พี่รัชออนสวัสดีค่ะพี่ไพวันสอง โทรศัพท์แบตหมดรักจำเก็บไว้5 โมงเย็นใจคงไม่มีคอนเทนต์ขอคอยอ๋อเก็บไว้ให้5 โมงเย็นเหรอคะสวัสดีค่ะทุกคน พี่ยุ พี่หมูนะจะมาใช้น้ำคุณกินเบียร์อีกเครื่องนึงแบตหมดก็เลย ชาร์จไว้อยู่ กับข้าวอร่อยมาก พี่ทิพย์ไม่รู้หายไปไหนแล้วนะ
ก็เตไปไหน
พี่เจกลับไปแล้วค่ะ
เอากลับแล้วเหรอ
มีงานค่ะตอนบ่ายมีงาน โอ้เจ๊กินปลาไหลเหรอ
กินปลาไหลขอกินปลาไหลหน่อย
เรากินแค่น้ำแกงก็ได้
อ๋อเหรอเกลียดปลาไหลแต่กินน้ำแกงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมกินเนื้อมันไปด้วยเถอะ
น่าสงสารนะแน่นิ่งเลย <laughs> ปลาไหลแน่นิ่งเลยค่ะ พี่โอเล็กแอบน้อยใจพี่เตเหรอพี่เตกลับไปแล้วค่ะ
กับข้าวอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ
พี่นิดสวัสดีค่ะ เมื่อกี้ยังดิ้นเดี่ยวๆอยู่เลยแต่ว่าตอนนี้นิ่งไปแล้ว
ตัวใหญ่มากเลย จริงๆนะผมชอบกินผมชอบกระพงทอดน้ำปลาแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
ค่ะหนูก็ชอบแบบนั้นแบบนี้หนูไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็อร่อยอยู่ค่ะ
อร่อยอร่อยอยู่
เนี่ยถ้ากินปลาหนูชอบกินตรงนี้
อ๋อเหรอ
<laughs> ชอบพี่ลองกินดู
ตรงนี้เขาเรียกว่าพุงมันใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันไม่ตรงโครงท้องตรงนี้ค่ะ
อ๋อท้องปลา
พี่โจลองกินดูสิมันอร่อยนะ
ไม่ผมกินแล้วมันใหญ่ๆเคยแล้วไม่ชอบ
คุณนายแหม่มสวัสดีค่ะ อ๋อไหลกินตำหัวอยู่นาว่า แต่ว่าหมูกรอบอยู่ที่นี่นะไก่ย่างอยู่นี่พี่บีของหนูสวัสดีค่ะพี่โบยจ๋าสวัสดีค่ะ
อุ้ยเหลืออะ ต้องสั่งกลับบ้านอีกดูสิ
ไม่
หมดไปเท่าไหร่เนี่ย
เจ๊อันนี้หนูจะห่อไปให้น้อง
อุ้ยตายแล้วไปให้น้องที่มุกดาหารเหรอ
ใช่คิดถึงน้องนะ
อืม
นี่ไก่ย่างแล้ว
มีไก่ย่างแล้ว
เราไม่ต้องถอนขนเองไง
อันนั้นข้าวผัดอะไรอ่ะข้าวผัดปลาไหลเหรอ
อันนี้ข้าวผัดอันนี้โอเลี้ยง
อืม
ขยันหาเรื่อง โอเลี้ยงถุงเล็กอะต้องโอเลี้ยงถุงเล็กต้องไปส่งบ่อยๆเดี๋ยวหิว
อืม
พี่จะสิ ดูเจ๊สำลัก ข้าวผัดกล่องใหญ่นะเพราะว่าต้องกินเป็นวัน
เนี่ย หาเรื่องจริงๆแล้วเราก็เป็นอย่างเงี้ย
ไม่คิดถึงน้องไงน้องอาร์ตสวัสดีค่ะ
อืม
รักน้อง เนี่ยมานี่นะเมื่อกี้ใครนะบอกว่าน้องกินตำถั่วอยู่ที่นาค่ะ
แล้วเหรอ
น้องมีคนบอกตำถั่วอยู่ที่นาแล้วเนี่ยไก่ย่างอยู่ที่พี่
นี่ไก่อบโอ่งเลย
ใช่ค่ะไก่อบโอ่งอยู่ที่พี่น้องกินตำถั่วอยู่นู่นนี่ไก่อบโอ่งแล้วเนี่ยข้าวผัดเร็วโอเลี้ยงมันถุงเล็กไปหน่อยพี่ลิโป้สวัสดีค่ะ
อืม อืม เอาคนเลี้ยงนี่เลย
เอาอันนี้เอากลับได้ใช่ไหมเราจ่ายแล้วนะ
ใช่
คิดถึงน้องอะรักน้อง รักน้องรักน้องคิดถึง กินอะไรก็อยากให้กินด้วยนะพี่สมชาญสวัสดีค่ะ พี่คิดไปไหนแล้วถ้าออกจากพัทยาไม่ได้นี่ก็มาตามด้วยนะพี่วิพดาสวัสดีค่ะพี่สมพันธ์ คิดถึงน้องรักน้องเห็นกุ้งก็แบบ เห็นกุ้งอยู่ คือในจานมันไม่ได้มีกุ้งหลายตัวนะ ในจานผัดกุ้งอบวุ้นเส้นอะ ไม่ได้มีกุ้งหลายตัวนะมีกุ้งอยู่แค่2-3ตัวเราก็บอกพี่ๆว่าอย่ากินอย่ากินเดี๋ยวนี้ห่อกลับไปให้น้อง พี่ตองสวัสดีค่ะ หาเรื่องเก่งนะ พี่จี น้องนาง พี่ยุดูแลบ้านด้วยนะ ฝากดูแลบ้านด้วยนะ น่าจะเจอหนักอยู่แหละวันนี้นะ ประเด็นห่อข้าวไปฝากน้องแล้วหนึ่งนะ
อืม
คือกินแล้วห่อเราจ่ายแล้วเราต้องแบบทิ้งขว้างทำไมเรา
ห่อข้าวไปฝากน้องประเด็นกินฟรีอีกอ่ะอืม
ใช่ลูกพี่จ่ายค่ะ
อืม
ลูกพี่จ่ายห่อให้หมดนะโดยเฉพาะกุ้งนี่จะไม่ให้เหลือเลยนะ ห้ามเหลือกุ้งไว้นะ พี่มาเปิดประเด็นรอแขกเลย ใช่เพราะว่าถ้าเป็นคอนเทนต์ที่ไปพาดพิงคนอื่นมันก็จะแบบน้องต้องเจ็บยังไงก็ไม่เป็นไรมาเล่นกับพี่นี่แหละพี่พาไปก่อกองทรายหน้าวัด
ใช่
เอาไม่ยุจะไปไหน ไปไหนไปไหน เจเจมีอะไรจะฝากไหมคะ ใช่คิดถึงน้องสิพี่ลิโป้ อาเจเจต่อ มีอะไรฝากให้น้องไหม
พูดได้ไหมแม่ พูดได้นะแม่นะโอเคนะพูดได้นะ และที่สำคัญ นะ อยากจะฝากบอกไหลด้วยว่าคิดถึงแหละ ไหลจริงๆก็มีมุมน่าสงสารวันนี้ดูสิ ดูพี่สาวยังเป็นห่วงเลยเห็นน้องกินอะไรตำแตง
ห่อให้ห่อให้
ตำถั่วเขายังห่อให้เลยอ่ะ ดูสินะก็ฝากถึงไหลด้วย กลับใจกลับตัวได้ก็โอเคกลับตัวกลับใจเถอะนะไหลนะ นะทำมาหากิน เนาะ อย่ามัวแต่เอาไปแต่ไปเซิงวัวไหลฝากไว้แค่นี้จริงๆ
สงสารน้องที่แบบน้องรอวัวออกไข่อ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อวัวออกเป็นไข่ด้วย
มีคนบอกว่าถ้าเลี้ยงวัวไปนานๆน่ะสักปีสองปีเดี๋ยววัวจะออกไข่ได้น้องก็รอรอ
อ๋อ อันนี้มันเลี้ยงมา4 ปีแล้วเนี่ยนะ
ใช่
มีสิมีไข่อยู่ย้อยอยู่2 ลูกนะดงดิงดงดิงดงดิง
ดูวัวออกลูกเป็นไข่แล้ว
น้องอาร์ตสวัสดีนะครับ
น้องก็รอน้องน่ารักค่ะน้องแบบ